สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Tales ที่เราจะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวของหุ้นดังทั่วโลก
วันนี้บอกเลยว่าเด็ดมาก เพราะเราจะพาทุกคนไปเจาะลึกหุ้นเทคโนโลยีสาย AdTech บวก Gaming อย่าง applovin หรือ APP กันค่ะ
เรามาทำความรู้จักหุ้นตัวนี้กันหน่อยดีกว่า
applovin เริ่มต้นเมื่อปี สองพันสิบสอง จากการเป็นแพลตฟอร์มโฆษณามือถือที่ช่วยนักพัฒนาเกมหาผู้เล่นใหม่ และต่อมา
ต่อมาก็ขยาย Ecosystem จนกลายเป็นหนึ่งในแพลตฟอร์ม AdTech ใหญ่สุดในวงการมือถือ แถมยังมีสตูดิโอเกมของตัวเองด้วยนะ เช่น Project Makeover Wordscapes
การสร้างรายได้ล่ะ
รายได้ของ APP มาจาก สอง ส่วนหลักๆ ครับ หนึ่ง คือ Software Platform Revenue ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์จากการบริการโฆษณาและ Optimization
และอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์มาจากเกมที่บริษัทเป็นเจ้าของเอง ซึ่งสร้างรายได้จาก In-App Purchase และ In-App Ads เรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีกับคอนเทนต์ค่ะ
แล้วความเสี่ยงล่ะ
แต่แน่นอนค่ะ ทุกหุ้นก็มีความเสี่ยง APP เองก็ต้องเจอกับการแข่งขันดุเดือดจาก Google Meta Unity Ad และยังเสี่ยงจากการเปลี่ยนกฎ Privacy ของ Apple ด้วย ที่ทำให้การ track ผู้ใช้งานยากขึ้นค่ะ
ถูกต้องเลย อีกจุดคือการพึ่งพาอุตสาหกรรมเกมมือถือเป็นหลัก ซึ่งถ้าเกมกระแสตก รายได้ก็อาจสะดุด รวมถึงภาระหนี้สินที่บริษัทกู้มาใช้ตอนขยายกิจการด้วยนะ
ทรัมป์ สองจุดศูนย์ ส่งผลอะไรบ้าง
ทรัมป์กลับมาเป็นประธานาธิบดีรอบนี้ขึ้นภาษีนิติบุคคลจาก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ไป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์คุณคิดว่า APP จะโดนหนักไหมครับ
กำไรสุทธิลดลงทันทีประมาณ เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ถึงแม้จะไม่ได้กระทบธุรกิจโดยตรง แต่ถ้าเศรษฐกิจชะลอ เพราะ trade war หรือสงครามโลก ก็น่าห่วงเรื่อง budget โฆษณาที่จะถูกหั่นลงได้ค่ะ
ใช่ครับ ยิ่งถ้ามีสงครามในเอเชียแปซิฟิก ซึ่งเป็นตลาดใหญ่ของ APP ก็อาจโดนผลกระทบทางอ้อมจากค่าเงินผันผวนและกำลังซื้อที่หดตัว
สรุปเลยนะคะ APP เป็นหุ้นที่มีจุดแข็งด้านเทคโนโลยีโฆษณา และ Ecosystem เกมมือถือ แต่ก็มีความเสี่ยงเรื่องการแข่งขัน กฎ Privacy และความไม่แน่นอนด้านเศรษฐกิจโลก
ใครที่สนใจหุ้นเทค สายโฆษณาเกม APP น่าติดตาม แต่ต้องจับตาปัจจัยมหภาค โดยเฉพาะทรัมป์ สองจุดศูนย์ และความตึงเครียดโลกที่อาจทำให้การเติบโตสะดุดได้
หวังว่าทุกคนจะได้มุมมองใหม่ๆ จากวันนี้นะคะ
เจอกันตอนหน้ากับหุ้นและโลกที่ต้องเข้าใจก่อนลงทุน สวัสดีครับ